ในช่วงเวลาของเดือนนี้คนเกิดราศีเมษ จะได้พบกับบรรยากาศที่ผันแปรหลากหลาย ทั้งด้านการทำงานการเงินการเรียนและการค้าขายที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการตัดสินใจ และการวางแผนชีวิต ในช่วงนี้แม้หลายสิ่งงอหลายอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงและท้าทายอยู่ไม่น้อยแต่พลังแห่งไฟ อันเป็นเอกลักษณ์ของราศีเมษจะช่วยให้คุณยังคงมีแรงผลักดันสร้างสรรค์และพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างองอาจเมื่อมองโดยรวมเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่มีทั้งจังหวะก้าวหน้า และจังหวะชะลอตัวถ้าเปรียบเทียบเป็นภาพรวมก็คงเหมือนการขับรถบนถนนที่มีทั้งถ่อ หางเรียบและเนินสูงสลับกันไปคุณจะต้องใช้สมาธิ และการตัดสินใจอย่างรอบคอบเพื่อให้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นใจ ในช่วงต้นเดือนอิทธิพลจากดาวที่เคลื่อนย้ายในเรือนของคุณอาจส่งผลให้รู้สึกถึงความเมตตาปราณีจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างงอที่หวังดีต่อคุณทั้งในรูปของคำปรึกษาโอกาสหรือทรัพยากรต่างๆที่พร้อมจะช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้จะจุดประกายให้คนราศีเมษมองเห็นแนวทางหรือวิธีการใหม่ๆในการแก้ปัญหารวมถึงงอกระตุ้นให้เกิดความมุ่งมั่นในการเรียนรู้สิ่งใหม่หากคุณกำลังวางแผนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานขยับขยายธุรกิจ หรือแม้แต่เปลี่ยนวิธีคิดในเชิงสร้างสรรค์ก็ถือเป็นโอกาสเหมาะที่จะเริ่มวางโครงร่างหรือวางระบบคร่าวๆเอาไว้ให้ชัดเจน อย่างไรก็ดีช่วงกลางเดือนอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวเมษต้องกลับมาย้อนมองตัวเองมากขึ้น อาจจะมีความเครียด หรือความกังวลในบางเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องงอกับการงานหรือการติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นๆคุณอาจพบว่ามีงานค้างค้างมากกว่าที่คิดหรือต้องรีบเคลียร์งานเก่าให้เสร็จสิ้นก่อนจึงจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสะดวก ดังนั้นเดือนนี้จึงเป็นเดือนของการจัดระเบียบ และปรับวิธีทำงาน เพื่อให้รองรับโอกาสดีๆที่จะปรากฏในช่วงปลายเดือน สำหรับชาวราศีเมษการงานในเดือนนี้จะอยู่ในลักษณะของการมุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งคุณเป็นราศีธาตุไฟย่อมมีพลังในตัวเองสูงเมื่อตั้งใจจะทำอะไรก็มักเห็นภาพปลายทางที่ชัดเจนและอยากจะเร่งมือให้ได้ผลลัพธ์เร็วที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจมีอุปสรรคหรือความท้าทายซึ่งมักจะมาจากปัจจัยภายนอกเช่นนโยบายขององค์กรที่เปลี่ยนกระทันหันเพื่อนร่วมงานที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือแม้แต่อุปสรรคด้านเวลาทำให้คุณต้องปรับตารางและวิธีคิดอยู่เป็นระยะ ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังทำงาน ในบริษัท ที่ต้องประสานงานกับหลายฝ่ายช่วงนี้อาจเกิดความล่าช้าในการดำเนินโครงการเนื่องจากหน่วยงานบางส่วนยังไม่พร้อมหรือมีข้อกังวลในรายละเอียดซึ่งอาจสร้างความหงุดหงิดใจให้กับชาวเมษที่ชอบความเร็วแรงอยู่บ้างแต่ถ้าคุณอดทนและค่อยๆสื่อสารกับทีมให้ชัดเจนใช้ทักษะด้านความเป็นผู้นำในการประสานเข้าอกเข้าใจปัญหาแต่ละฝ่ายคุณจะสามารถผลักดันโครงการต่อไปได้ในที่สุด ในกรณีของผู้ที่ทำงานอิสระ ต้องบริหารตัวเองในด้านเวลาและเนื้องานอาจเจองานเข้ามาพร้อมๆกันหลายชิ้นทับซ้อนจนล้นมือช่วงต้นเดือนคุณ จะกระตือรือร้น และพร้อมรับทุกโอกาสแต่เมื่อเข้าช่วงกลางเดือนอาจมีอาการหมดไฟหรือต้องการเวลาพักเพิ่มขึ้นผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจในสายงานอาจเข้ามาให้คำแนะนำหรือบางครั้งอาจให้คำวิจารณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกท้อเล็กน้อยแต่หากรับฟังอย่างเปิดใจจะพบว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ช่วยให้คุณปรับปรุงคุณภาพงานได้ดีขึ้น ถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้การเงินของชาวเมษในเดือนนี้ถือว่า มีทิศทางที่ดีกว่าเดิมเล็กน้อยคุณมีเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับรายได้เสริม หรือมีออเดอร์ใหม่ๆ ที่ทำให้กระแสเงินสดไหลเข้ามาก่อขึ้นสำหรับบางคนอาจเป็นช่วงเวลาที่ค่าคอมมิชชั่น หรือโบนัสทยอยจ่ายหรืออาจมีโอกาสทำโอทีเพิ่มในที่ทำงานจนทำให้รายได้ส่วนตัวเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามก็ยังมีความเสี่ยงในด้านค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาแทรกเช่นค่าซ่อมแซมรถยนต์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดกระทันหันค่ารักษาพยาบาลของตนเองหรือคนในครอบครัวหรือค่าใช้จ่ายในการเข้าสังคมอย่างการร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นควรเตรียมเงินสำรองเผื่อกรณีฉุกเฉินเอาไว้บ้างเป็นดีที่สุด เพื่อไม่ให้ต้องไปพึ่งพาการกู้ยืม หรือใช้บัตรเครดิตจนเกินความจำเป็น สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าหรือทำอาชีพค้าขายอิสระเดือนนี้นับว่าเป็นโอกาสที่ดีในการขยายตลาดเพิ่มลูกค้าหรือแตกลายสินค้าและบริการให้กว้างขึ้นพลังแห่งธาตุไฟของราศีเมษส่งเสริมให้คุณกล้าเสี่ยง และมีความคิดริเริ่มไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการค้าออนไลน์ หรือออฟไลน์ก็ตามการลงทุนลงแรงด้านการตลาด หรือการโปรโมทสินค้าใหม่ๆจะส่งผลค่อนข้างดี แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องระวังคือการบริหารจัดการสต็อก และการกระจายงาน ให้เป็นระบบหากคุณรีบขยายธุรกิจโดยที่ไม่มีการวางแผนอย่างละเอียด ไม่ได้คำนึงถึงต้นทุน หรือความพร้อมของกำลังคนอาจเกิดปัญหาส่งของล่าช้าหรือของขาดตลาดทำให้เสียความน่าเชื่อถือในสายลูกค้าดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือการคำนวณต้นทุนกำไรและสภาพคล่องทางการเงินอย่างรอบคอบรวมถึงต้องจัดตารางเวลาในการจัดส่งสินค้าให้เหมาะสม เพื่อสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าและต่อยอดความสำเร็จ ในระยะยาว เมื่อเดือนดำเนินมาถึงช่วงกลางเป็นระยะเวลาที่ชาวเมษต้องเผชิญกับบททดสอบ ในหลายๆด้านแรงกดดัน จากการทำงานหรือความคาดหวังจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานอาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดดักบางคนอาจเกิดความลังเลว่าเส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินอยู่เหมาะสมจริงหรือไม่และอาจโหยหาการพักผ่อน หรือการดิ่งเบนไปสู่งานอดิเรกอื่นๆแทน อย่างไรก็ดีหากมองว่าปัญหาเหล่านี้เป็นเหมือนเวทีทดลองคุณจะได้ฝึกฝนการเป็นผู้นำการบริหารทีม และการบริหารอารมณ์ของตนเองการแบ่งงานออกเป็นส่วนย่อยๆแล้วค่อยๆสสางทีละงานจะช่วยให้คุณไม่รู้สึกหนักเกินไปการพูดคุยสื่อสารกับผู้ที่ประสานงานด้วยอย่างชัดเจนตรงประเด็นและเป็นมิตรจะช่วยลดความขัดแย้งลงได้มาก ในด้านส่วนบุคคลหากช่วงกลางเดือนคุณพบว่าจิตใจเริ่มอ่อนล้าควรหาเวลาจัดสมดุลชีวิตเช่นการออกกำลังกายเบาๆการนั่งสมาธิการอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจหรืออาจเป็นกิจกรรมง่ายอย่างการเดินเล่นในสวนสาธารณะสูดอากาศบริสุทธิ์เพื่อฟื้นฟูพลังงานอย่ามองข้ามรายละเอียดเล็กๆอย่างการพักผ่อนให้เพียงพอหรือตั้งโทรศัพท์มือถือ ให้เป็นช่วงไร้การรบกวน Do not disturb เพื่อให้คุณมีสมาธิในช่วงเวลาสำคัญในแต่ละวัน เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเดือนผู้ที่เกิดราศีเมษจะค่อยๆสัมผัสถึง ความโล่งมากขึ้นเพราะหลายโครงการหรืองานที่คุณทุ่มเทมาตลอด เริ่มให้ผลลัพธ์คุณอาจได้รับคำชม จากหัวหน้าเพื่อนร่วมงานหรือได้รับข้อเสนอดีๆอย่างเป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตอบแทนการเลื่อนตำแหน่งหรือการต่อสัญญาในขณะเดียวกันสำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ การเริ่มต้นสมัครงานหรือสัมภาษณ์ในช่วงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับการตอบรับเชิงบวก สำหรับคนที่ประกอบธุรกิจค้าขายหรือให้บริการช่วงปลายเดือน จะเป็นเวลาเก็บเกี่ยว ผลทางด้านยอดขายอาจสูงขึ้นแบบที่คุณไม่คาดคิด หรือมีลูกค้าเก่าที่ห่างหายกลับมาสั่งซื้อสินค้าอีกครั้งอีก ทั้งยังมีโอกาสที่ลูกค้าเหล่านั้น จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาเป็นลูกค้าใหม่ ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีของการขยับขยายแบรนด์สร้างชื่อเสียง และต่อยอดเข้าหาลูกค้ากลุ่มอื่นๆ หรือแพลตฟอร์มอื่น ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามอย่าลืมสำรวจความต้องการและเป้าหมายระยะยาวของคุณด้วยหากคุณได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วเกิดความอยากจะขยายหรือพัฒนาโปรเจกต์ต่อไปนั่นก็เป็นสัญญาณว่าคุณควรลงทุนทั้งแรงและเวลามากขึ้นนอแต่ถ้าเริ่มรู้สึกว่าอยากจะเบรกเพื่อทบทวนกลยุทธ์ หรือปรับปรุงคุณภาพก่อนก็ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะการประเมินสถานการณ์และวางแผนอย่างถี่ถ้วนในระยะยาวย่อมนำมาซึ่งความมั่นคงและยั่งยืน